สวัสดีมื้อเที่ยง กลับมาจากญี่ปุ่นนะฮะ คุณแม่ก็ทำอาหารให้กินเลย ไปตลาดแต่เช้าไปซื้ออาหารกับข้าวเนาะ มีปลาเก๋าแดงนึ่งซีอิ๊ว โอ้โห ตอนนี้เหลือแต่วิญญาณแล้ว มีคะน้าฮ่องกงผัดเห็ดออริจิ้น อร่อยมาก มีกุ้ง กุ้งอะไรอันนี้ กุ้งเหมือนคล้ายๆกุ้งทอดกระเทียมอะไรประมาณนี้ฮะ
กุ้งหมักซอส
อะไรนะแม่
กุ้งหมักซอส
กุ้งหมักซอส นี่ มีเสียงคนทำมาด้วย ก็เป็นมื้อเที่ยงที่อร่อยมาก ปลานึ่งสุดยอดแม่
มีซุป
มีซุปอีกแล้วฮะ
อือฮึ
โอ้โห
กระดูกหมูตุ๋นยาจีน
กระดูกหมูตุ๋นยาจีน โอ้โห เปิดมาควันขโมง ขอโทษ อย่างนี้มันต้องยกซดเลยดีไหมเนี่ย
เฮ้ยร้อน
เอาเหรอฮะ